สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิก ที่เข้ามาชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มี2เหรียญ นะครับของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรมาแนะนำนะครับเป็นเหรียญย่อย ย่อยแต่ราคาก็ไม่ย่อยนะครับช่วงนี้เหรียญย่อยก็จริงนะครับเป็นรุ่นย่อยๆก็จริงแต่ราคาก็ขยับมาจากที่เคยเล่นหากันอยู่เป็น หลักร้อยหลักพันต้นๆนะครับตอนนี้ก็จะมาเกือบๆแตะๆ 2,000 สวยๆก็ 2,000 กว่าบาท 3,000 แล้วนะครับอันนี้ก็จะนำเสนอรุ่นที่46 กับรุ่นที่65 นะครับ46 ก็จะเป็นเหรียญ นี้นะครับ46 65 ก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ ดูง่ายนะครับ2เหรียญนี้ดูง่ายเป็นองค์ครูได้นะครับก็ว่าได้นะครับก็เลยหยิบมาให้ ได้ชมกันนะครับ รุ่นที่46นะครับ46นี้สร้างปี 2517 นะครับก็จะเป็นเหรียญ รูปพระอาจารย์นั่งเต็มองค์นะครับนั่งเต็มองค์นะครับ46 สร้างปี 2517 นะครับ2517 ก็จะมี เนื้อที่สร้างก็จะเห็นเป็นเนื้อทองแดงรมน้ำตาลทองแดงรมดำประมาณนี้นะครับส่วนเนื้ออื่นผิวไฟก็เห็นบ้างนะครับผิวไฟจะเห็นบ้างคราวนี้ มาดูวิธีการ ดูนะครับวิธีการดูนะครับวิธีการดูนะครับ ก็จะเป็นรูปลักษณะพระอาจารย์นั่งเต็มองค์นะครับนั่งเต็มองค์นะครับก็จะเขียนพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรตรงนี้นะครับนั่งเต็มเลยนะครับ ผิวเหรียญนี้ให้เรียบตึงนะครับเรียบตึงเรียบตึงยังไงก็คือแบบนี้นะครับเรียนนะผิวเหรียญตรงนี้จะเรียบตึงนะครับเรียบตึงไม่มีรอยย่นไม่มี คลื่นไม่มีแอ่งไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผิวเหรียญเรียบตึงนะครับเหรียญนี้สภาพช้านิดหน่อยจมูกเปิดนะครับ ตัวอักษรต้อง ยังเป็นแท่งอยู่นะครับเป็นแท่งอยู่นะครับเป็นแท่งไม่เบลอไม่ล้มไม่ชิดติดกันนะครับไม่ใช่ว่าเหรียญ อันนึงเป็นแท่งอันนึงเบอร์ เบอร์คือแท่งใหญ่ๆแบนๆเลอะๆแล้วก็เชื่อมติดกันไปเป็นปื้นอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็จะดูอย่างเงี้ยนะครับ เบื้องต้นนะครับเราต้องดูให้อ่านออกชัดเจนตัวอักษรเป็นแท่ง นะครับไม่เบลอไม่เลอะอย่างนี้ครับข้างหลังก็จะเป็นผิวเหรียญ เรียบๆตึงๆนะครับพื้นเหรียญเนี่ยนะครับพื้นเหรียญตรงบริเวณเนี่ยนะครับบริเวณจะเป็นพื้นเหรียญก็จะเรียบตึงนะครับตัวอักษรก็เหมือนกันนะครับกงจักรก็เหมือนกันนะครับคราวนี้ เหรียญนะครับถ้าเอียงดูเหรียญรุ่นนี้เห็นไหมครับ จะเห็นแนวเส้นเสี้ยนจะวิ่ง เป็นมุมขึ้นแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ เป็นมุมทะแยงขึ้นมาเป็นขอบเป็นสามเหลี่ยมฝั่งนี้ก็จะขึ้นไปฝั่งนี้ ครับฝั่งนี้ก็จะขึ้นไปฝั่งนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปนะครับเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไป นะครับตัวปลายจอจานนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามซูมให้เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะหาวิธีซูมให้เห็นนะครับ ใช้โคมไฟช่วย2ตัวนะครับถ่ายตอนกลางคืนด้วยนะครับ นี่นะครับ จอจานนะครับ จอจานนะครับปลายจอจานนะครับ ปลายจอจานนี่นะครับหางจอจานก็จะมีแหลมๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับแหลมๆอยู่ นี่ครับตัวหัวอักษรจะเป็นกลมๆมนๆหน่อยนะครับมนๆกลมๆหน่อยนะครับอันนี้มาดูด้านหลังด้านหลังรุ่นนี้จะมีโค้ดสอเสือ อยู่ตรงกลางกรงจักรนะครับ สอเสือตรงนี้นะครับ มีลืมตอกบ้างนะครับให้เห็นมีหลายหลายเหรียญที่เห็นก็คือไม่ตอกนะครับไม่ตอกอาจจะลืมนะครับอาจจะลืมแต่เหรียญลักษณะเหรียญเป็นเหรียญแท้นะครับก็เคยเห็นอยู่นะครับแต่ถ้าเอาให้ดีก็หาไอ้ที่ตอกแล้วกันนะครับ ตอกโคดสอเสือไว้ด้านในตรงนี้นะครับข้างในกรงจักรแบบนี้นะครับผิวเหรียญให้ตึงๆไว้ตึงๆไว้นะครับแล้วก็เหรียญสร้างปี17ก็จะเป็นเหรียญปั๊มนะครับพอเป็นเหรียญปั๊มเนี่ยถ้าเหรียญยังไม่ได้ใช้จนสึกมากเนี่ย ก็จะเห็นครีบเห็นไหมครับ รอยครีบขอบเหรียญเพราะว่าเวลาเหรียญปั๊มตัดก็จะมีครีบนะครับถ้าเอามือลูบเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นขอบนะครับ เห็นรอยขอบปิ้นขึ้นมาด้านหลังคมๆนะครับถ้าเหรียญสภาพดีๆก็จะคมเลยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเห็นรอยตัดขอบนะครับก็จะเห็นมีรอยปิ้นขอบอยู่แต่ถ้าเป็นเหรียญสภาพใช้ก็จะไม่เห็นนะครับแล้วก็หูเหรียญก็จะแทง หน้ามาหลังรอยปลิ้นหูเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีลักษณะการปลิ้นของเนื้อเกินขึ้นมาตรงหูเหรียญแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือลักษณะ ของเหรียญรุ่น46นะครับปี 2517 นะครับแม่ทัพภาค 2 จัดสร้างถวายนะครับกองทัพภาค 2 นะครับส่วนหน้าจังหวัดสกลนครสร้างถวายอันนี้คือรุ่น46นะครับ ต่อไปมาดูรุ่น65 ก็จะเห็นเป็น เนื้อ ทองแดงนะครับทองแดงรมน้ำตาลบ้างทองแดงรมดำบ้างนะครับแล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับอัลปาก้าชุบนิกเกิลตัวที่ผมถืออยู่เป็นอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับลักษณะ เวลาดูก็ดูอัลปาก้าเนี่ยดูให้ ลักษณะก็คือเป็นอัลปาก้าแบบเดิมเขาก็จะมีคราบนะครับเห็นคราบนะครับอัลปาก้าแบบเดิมก็จะมีคราบแบบนี้นะครับคราบแห้งๆแบบนี้นะครับอัลปาก้าแบบเดิมนะครับถ้าชุบนิกเกิลใหม่ อัลปาก้าชุบนิกเกิลเดิมก็จะเป็นผิวลักษณะนี้ถ้าชุบนิกเกิลใหม่ ผิวนิกเกิลก็จะ เรียบๆมันๆวาวๆหน่อยอย่างเงี้ยครับเราหา ลักษณะของรอยของนิกเกิลเดิมด้วยนะครับก็จะได้เป็นผิวเดิมนะครับ ลักษณะเหรียญก็เป็นเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมเหรียญกลมแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นพระพุทธรูปยืนนะครับเป็นรูปพระพุทธยืนนะครับยืนนะครับก็จะเขียนถ้ำขาม รุ่น2เนี่ยนะครับถ้ำขามรุ่น2นะครับ ครับอันนี้รุ่น65ก็สร้างถัดมาอีกก็คือปี 2518 นะครับคุณกู้ชัยนะครับจิรวัฒนาสมกุลนะครับสร้างถวายนะครับพระอาจารย์ฝั้นในปี 2518 สร้างสองเนื้อคือเนื้อทองแดงแล้วก็อัลปาก้าชุบนิกเกิลทองแดงก็เห็นก็จะเป็นรมน้ำตาล นะครับรมดำอย่างเงี้ยนะครับแต่อัลปาก้าเหรียญนี้เป็นอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ ลักษณะตัวตัดนะครับเห็นไหมครับตัวตัดถ้าหมุนนะครับหมุนขอบเหรียญมานะครับก็จะเห็นตัวตัดนี่เลยนะครับชัดเจนรุ่นนี้ชัดเจนมากนะครับ ตัวตัดขอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับตัดแล้ว ลักษณะตัวคมตัดเนี่ยนะครับก็จะตัดขาดไปเลยอย่างเงี้ยนะครับตัดขาดไปเลยแบบนี้นะครับตัดขาดไปเลย ส่วนตัวผมก็จะหมุนดู บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเห็นรอยตัดเห็นไหมครับ ตัดก็จะเป็นชุดอยู่นะครับเป็นชุดอยู่นะครับ ดูเหรียญก็ถ้าเหรียญอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับก็ดูลักษณะเหรียญด้วย จะเป็นอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับทองแดงก็จะเป็นทองแดงเลยรมน้ำตาลรมดำนะครับ ตัวอักษรก็ให้เป็นแท่งเป็นสันผิวเหรียญเรียบตึงเหมือนกันนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่ชอบดูก็คือชอบดู ห่วงเหรียญด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับห่วงเหรียญเห็นไหมครับห่วงเหรียญลักษณะก็จะเป็นเส้นวงกลมก็จะกลมข้างหลังก็จะเป็นกลมนะครับถ้าเอียงนิดนึงเราจะเห็นเส้นเหมือนเส้นเวลาปั๊มก็จะมีเส้นวงกลม ขึ้นมาตามขอบเหรียญเนี่ยนะครับก็จะมีเส้นกลมๆเนี่ยนะครับเอียงอยู่แล้วขอบเหรียญปี17หูเหรียญกับขอบเหรียญเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่มีวงซ้อนถ้ามีวงซ้อนอยู่ตรง รูห่วงเนี่ยรูห่วงถ้ามีวงซ้อนอยู่พวกเนี้ยจะเป็นเหรียญ ถอดพิมพ์นะครับเพราะนั้นเป็นเหรียญเก๊นะครับจะมีห่วงซ้อนอยู่2ห่วง3ห่วงตรงเนี้ยนะครับเป็นเหรียญถอดพิมพ์ เหรียญแท้ก็จะลักษณะแบบนี้นะครับหลังห่วงก็จะเรียบร้อยดีไม่มีวงซ้อนไม่มีอะไรออกมานะครับแล้วก็ตรงสันขอบเหรียญด้านหลังเนี่ยนะครับ จะเห็นเป็นเส้นวงกลมอยู่เห็นไหมครับตรงสันเลยนะครับก็จะเห็นเป็นเส้นวงกลม เป็นเส้นวงกลมอยู่นะครับเส้นโค้งนะครับลักษณะการปั๊มก็คือเกิดจากแม่พิมพ์นะครับก็จะเห็นทุกเหรียญนะครับ แบบนี้ ครับเหรียญก็ให้ดูเรียบตึงปกตินะครับพื้นเหรียญให้เรียบตึงตัวอักษร พวกตัวลายดอกพวกเนี้ยนะครับลายกระหนกลายดอกพวกเนี้ยปลายแหลมก็ต้องแหลมนะครับปลายแหลมก็ต้องแหลม ถ้าถอดพิมพ์มันจะไม่แหลมแล้วก็มันจะไม่คมนะครับมันจะไม่คมวิธีดู ขอบเหรียญก็จะเป็นเกลียวเชือกนะครับเกลียวเชือกแบบนี้นะครับเกลียวเชือกแบบนี้ นะครับก็เป็นลักษณะวิธีการดูคร่าวๆนะครับก็จะพยายามทำเหรียญทำคลิปออกมาให้ชมเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะทำคลิปเป็น แพ็คคู่นะครับ2เหรียญ3เหรียญบ้างจริงๆช่วงนี้ก็ได้เหรียญสวยๆมาเยอะนะครับเหรียญสวยๆมาเยอะนะครับแต่ยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้ทำอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็คลิปต่อไปนะครับ ก็ลองติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไปก็จะทำก็พยายามจะหาเหรียญที่เป็นลักษณะเหรียญผิวเดิมนะครับผิวเดิมก็คืองานเดิมนะครับไม่ใช่มีงานแต่งผิวงานอะไรมาเพื่อที่จะให้ เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจที่กำลังจะศึกษาพระเครื่องหรือเหรียญสายพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร หรือพระอาจารย์วันอุตโมนะครับ ช่วงนี้ก็จะพยายามทำสายสกลนครนะครับ เพราะว่าเรา ชอบสายนี้นะครับ สะสมสายนี้ก็จะเน้นหาเหรียญผิวเดิม มาให้สมาชิกได้ชมนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับสำหรับที่ท่านที่เพิ่งเข้ามาด้วย แต่ท่านที่กดติดตามแล้วก็ดูติดตามมาตลอดก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามกันเรื่อยมานะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับรุ่น 46 แล้วก็ 65 ของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ คอมเมนต์ให้ข้อเสนอแนะได้นะครับ เชิงสร้างสรรค์นะครับผม เชิงสร้างสรรค์นะครับ ก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอบพระคุณครับ